โอเคครับผมวันนี้เราจะมาสอนโหลดลิงก์นะครับ โอเคขั้นแรกให้เรากดเข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วเราก็ไปที่ คลิปแรดมวยไทยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ใต้ล่างคลิป โอเค แล้วก็กดเข้าลิงก์มา ผมได้ทำการแก้แล้วนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันโหลดไม่ได้ ผมก็เลยแก้ใหม่ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ โอเค พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แอป Zachiver นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด ก็เนี่ยครับ มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้ครับแรดมวยไทย กดแตกไฟล์นะครับ กดอันที่3ครับ จะเป็นการแตกไฟล์แล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ โอเค จากนั้นกดเข้าไปแล้วก็ Copy 3 ตัวนี้มาครับ แล้วเราก็ เอาไปวางที่ไฟล์ garena.game นะครับ ก็ที่ data นะ <laughs> พูดไม่ค่อยคล่องเลย เข้าไฟล์แล้วก็เข้า resource แล้วก็วางนะครับ แล้วก็กด เนี่ยครับ กดนี้แล้วก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับลงมอดนะครับ บ๊ายบาย